สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาเจอกับอาการของเครื่องปริ้นซีรีส์ L นะครับผม L ทุกตัวที่เป็นของ Epson นะครับก็คือเวลาเราสั่งปริ้นนะครับเครื่องฟ้องให้เรายกเข้าศูนย์ service นะครับ หรือประมาณว่าแผ่นซับหมึกของคุณเต็มนะครับผมพูดง่ายๆคือบอร์ดมันตั้งค่าจำนวนแผ่นการปริ้นของเราไว้นะครับผมทำให้เราปริ้นถึงเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้บอร์ดก็จะล็อกนะครับสังเกตง่ายๆก็คือถ้าเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ไฟแดงจะขึ้นคู่เครื่องจะไม่ทำงานนะครับเครื่องจะนิ่งนะครับอ่าตรงนี้นะครับผมจะสอนวิธีอ่า เคลียร์ซับหมึกนะครับหรือปลดล็อกนะครับ นะฮะ นี้จะเป็นโปรแกรมนะครับเราจะใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับผม จัดตัวนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับในซอฟต์แวร์ นะครับจากนั้นก็เลือกตัวโปรแกรมนะครับตัวนี้นะครับคลิกเข้าไปครับผม อ่าจากนั้นก็จะเจอโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็เนี่ยฮะ select ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกเครื่องปริ้นของเรานะครับ อ่าตรงนี้ของผม แอล สองหนึ่งศูนย์ นะครับผมก็จะเลือกเป็น แอล สองหนึ่งศูนย์ นะฮะ อ่าแล้วก็ตรง auto ตรงนี้นะครับเรามากดเลือกให้เป็นรุ่นของเราก็ แอล สองหนึ่งศูนย์ นะครับก็เลื่อนหาดูนะครับถ้าของของใครเป็นรุ่นไหนก็เลือกรุ่นนั้นนะครับตรงนี้ก็โอเค นะครับแล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับผม นะครับจากนั้นก็เลื่อนหาคำว่าเนี่ยฮะ What Impact Counter ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปครับผม นะครับจากนั้นติ๊ก ตรง main pad ตรงนี้นะครับติ๊กถูก นะฮะ เรามาเช็คก่อนนะครับว่าเราปริ้นไปกี่แผ่นนะครับอันนี้ผมจะเช็คให้ดูนะครับ เครื่องก็ทำการเช็คเห็นไหมครับมัน max ที่ หกพันห้าร้อย เราปริ้นไป หกพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ผมจะทำการ reset ค่านะครับโดยการติ๊ก ติ๊กถูกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาข้างล่างนี้นะครับผม คลิกนะครับผม แล้วก็โอเค นะครับเครื่องก็จะ reset นะครับ reset ศูนย์นะครับจากนั้นนะครับ เรามาปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องแล้วก็ กดโอเค นะครับ แล้วก็โอเคนะครับแล้วก็ปิดโปรแกรมได้เลย นะครับ ปิดโปรแกรมได้เลย อ่าจากนั้นเรามาเปิดเครื่องดูนะครับผม อ่าสังเกตไหมครับไฟแดงหายเครื่องก็จะใช้งานได้ปกตินะครับผม ส่วนลิงก์ซอฟต์แวร์นะครับหรือลิงก์โปรแกรมก็เดี๋ยวผมก๊อปอ่าไว้ ใต้คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับผมหรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมสามารถเดี๋ยวผมส่งลิงก์เป็นวิดีโอให้นะครับผมถือส่งลิงก์โปรแกรมให้หรือเข้ามาขอใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับง่ายๆนะครับปลดล็อก เคลียร์ซับหมึกเองหรือปลดล็อกเองได้นะครับผมลูกค้าหรือเพื่อนในเฟซหรือเพื่อนใน YouTube ก็สามารถทำเองได้นะครับผม ยังไงถ้าถูกชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมเผื่อเป็นประโยชน์นะครับผมขอบคุณมากๆครับ